ถ้าเราอยากจะขายของให้ได้แล้วขายดีด้วยเนี่ยเราจะทำยังไงดี มันมีทั้งหมด 6 ขั้นตอนครับผม คลิปนี้เป็นขั้นตอนแรกที่เรียกว่า รู้เป้าหมายครับ สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube เป้าหมายมันคืออะไร เป้าหมายนะครับก็เปรียบเทียบได้กับถนนนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป้าหมายของเราเนี่ยจะไปภาคเหนือ เราก็ต้องไปที่ถนนเส้นอะไรครับพหลโยธินนั่นเอง แต่ถ้าเป้าหมายของเราอยู่ที่ภาคใต้ ถนนก็จะต้องกลายเป็นเพชรเกษม แต่ถ้าเป้าหมายเราอยู่ที่ภาคอีสาน ถนนที่เราจะต้องไปก็คือมิตรภาพครับ เพราะฉะนั้นครับถ้าเราไม่รู้เป้าหมายว่าเราเนี่ยครับจะทำไปทำไมแล้วเนี่ยเปรียบได้กับว่าเราจะขับไปที่ถนนเส้นอะไรดีครับผมนะยังไงถ้าเราไม่รู้เป้าหมายขับผิดเส้นผิดถนนยังไงก็มีทางถึงแน่นอนครับ แล้วเป้าหมายเนี่ยมันมีอะไรบ้างหลักๆจะแบ่งเป้าหมายออกเป็น3อย่างครับ อย่างแรกคือการเพิ่มยอดขายนั่นเอง ซึ่งการเพิ่มยอดขายครับก็แบ่งได้ออกไปเป็น4แบบอีกนะครับผมคือเราต้องการเพิ่มยอดขายกับลูกค้าใหม่ที่ไม่เคยซื้อสินค้ากับเราเลย หรือว่า2ครับเราจะเพิ่มยอดขายกับลูกค้าเก่าของเรา 3 คือเราจะเพิ่มยอดขายกับลูกค้าเก่าของเราก็จริง แต่ตอนนี้เนี่ยเขาไม่ซื้อของเราแล้ว หรือว่า4ก็คือเราจะเพิ่มยอดขายกับลูกค้าของคู่แข่งนั่นเองครับผม อันนี้ต้องระบุให้ชัดเจนครับ เพราะว่าแต่ละวิธีแต่ละกลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกัน มันก็มีแนวทางการทำที่ไม่เหมือนกันครับผม เพราะฉะนั้นคิดดีๆครับ เพิ่มยอดขายให้กับใครครับ เป้าหมายที่2ก็คือการสร้างแบรนด์นั่นเอง เราจะสร้างแบรนด์เพื่อทำให้คนรู้จักร้านของเรา ซึ่งเหมาะกับร้านไหนเนี่ยของพี่น้องที่เพิ่งเปิดใหม่ครับนะถ้าไม่มีคนรู้จักเนี่ยโอกาสที่จะขายได้ขายดีก็เป็นไปได้ยากครับผม เช่น การสร้างแบรนด์โดยการใช้สื่อออนไลน์ช่วยโปรโมทให้คนรู้จักร้านเรา หรืออาจจะใช้แบนเนอร์ก็คือป้ายเนี่ยครับผมไปติดอยู่กับหลังรถตุ๊กๆ แล้วก็วิ่งไปวนในตลาด จะทำให้คนในตลาดรู้จักร้านเรา อันนี้ก็คือเป้าหมายที่2ครับ การสร้างแบรนด์ครับ เป้าหมายที่3ก็คือการเก็บข้อมูลลูกค้าครับ การเก็บข้อมูลลูกค้าเนี่ยจะทำให้เราโปรโมทสินค้าได้ตรงใจผู้บริโภคหรือลูกค้ามากยิ่งขึ้น และนอกจากนั้นครับจะทำให้ลูกค้านะครับประทับใจเรามากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยว แล้วเราจำได้ว่าพี่คนนี้นะครับมาสั่งซื้อทีไรแล้วเนี่ยเขาจะบอกว่าเส้นเล็กนะฮะเฮียแต่ไม่เอางอกนะครับ ต่อไปนี้ครับเวลาที่พี่ผู้ชายคนนี้มาปุ๊บเนี่ยเราก็บอกเลยบอกว่าไม่งอกใช่ไหมนี่แหละครับก็จะทำให้พี่ผู้ชายคนนั้นครับเกิดความรู้สึกประทับใจได้ทันทีว่าโอ้โหยังจำเราได้ด้วยเหรอเนี่ยนี่แหละครับต่อไปนี้ลูกพี่ผู้ชายคนนี้ก็จะมาซื้อกับร้านเราแน่นอนเพราะเขาประทับใจเราแล้วนะครับผมนะนี่คือ เป้าหมายของการเก็บข้อมูลนั่นเองครับซึ่งวิธีการเก็บข้อมูลครับมีวิธีหลากหลายมากมายครับเช่นอาจจะสอบถามจากลูกค้าตรงๆไปเลยก็ได้ นะหรือว่าจะสังเกตจากพฤติกรรมของลูกค้าว่าลูกค้าเป็นอย่างไรก็ได้นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในยุคนี้ครับการเก็บข้อมูลลูกค้าครับ พี่น้องท่านไหนครับดูคลิปนี้แล้วมีข้อสงสัยอย่างไรก็สอบถามไปที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมก็จะมาตอบคำถามให้นะครับสิ่งที่ผมเล่ามาครับมาจากความรู้และก็ประสบการณ์นะครับพี่น้องท่านไหนเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรหรือเห็นต่างอย่างไรก็มาแลกเปลี่ยนความรู้เล่าสู่กันฟังได้นะครับในบทต่อไปครับการที่เราจะขายได้แล้วก็ขายดีนะครับสิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือกลุ่มลูกค้าของเราคือใครครับผมไว้ติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ